เสียงตำแจ่วตำพริกดังโป๊กโป๊กอยู่นี่ก็เป็นกำลังสิเฮ็ดกับข้าวจ้า ตำแจ่วบักพริกดิบอาหารพื้นบ้านของเราล่ะพี่น้อง
ปลาแดกคือเขาเลย โอ้ยเอียด
ตำให้ละเอียดได้ที่แล้วก็มาเติมเครื่องปรุงเครื่องแต่งจ้า
ตักเรามาเบิ่งกันนะ
แม่นผงบ่นี่
เครื่องปรุงสำคัญก็คือผงนัวหรือผงชูรสเรานี่ล่ะ
แม่นโอ้ โอ้ยนิดหน่อย
บ่ละ
ค่ะ ที่ขาดบ่ได้อีหล
ส่ำนี้ล่ะบ่กินหลายที่เจ้าของ
ี
เยี่ยวอีกแล้วแกน้องเยี่ยวอีกแล้ว
เติมผงนัวเติมน้ำปลาลงไป
แม่เหรียญตินี่
เติมน้ำปลาร้าไป ประมาณกะเอาเนาะค่ะตามใจชอบเรา
เอาอันนี้มาปาดบักนาวแหน่ล่ะมีด
ปรุง เรากินรสใดเราก็ปรุงรสนั้นล่ะพี่น้อง
มาสวยมาลูก
ขวดไว้หั่นล่ะขวดไว้หั่นล่ะ
แต่สิไปหัวใส่กันล่ะไปซั่นล่ะสู
ตักใส่ถ้วยไป
แม่ใส่แม่งแข้งไหน
แข้งโคกมาแข้งโคกมาเราถือ
แม่งแข้งหยัง
ปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่จานจ้าพี่น้อง ซิมเบิ่งก็แซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้โห กินกับข้าวเหนียวแซ่บสุดยอดเลยจ้า เสร็จขั้นตอนแจ่ว ตำแจ่วไป หนึ่งอย่างแล้วจ้า อาหารบ้านเราก็สิกินง่ายง่ายแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปเราก็จะมาปิ้งปลาจ้า ปิ้งปลาให้สุกสุกกินกับตำแจ่ว
อืม
โอ้โอ้โอ้ยฮ้อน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 
โอ้ ปลา ใหม่ๆเป็นตาแซ่บเนาะคุณแม่
กินหัวกันเด้อค่ะ
อืม สุกบ่น้อโอ้อายห่วยๆอยู่
โอ้สุกอยู่ โอ้อยากเด้กับข้าวฮ้อน
กินกับข้าวกินกับข้าว
อย่ามาน้ำกูเด้อ
ปิ้งปลาสุกแล้วก็เสิร์ฟด้วยส้มตำอีกจานใหญ่หนึ่งจ้า
คันกินได้ละมาเล่นแหม กินหลังได้สองร้อยได้บุตอนนั้นบ่พอสองร้อยดอก
ส้มตำแซ่บแซ่บ
แล้วไป